ยังไม่
โอ้ใหญ่กว่า
อ๋อ
ไปเลย
เอาไร
นี่ ได้แล้วพี่น้องหลายก็ได้พี่น้อง
อู้
ขาวๆอยู่
ลูกปลาโคก็มี
ปลาจีดปลาอีดปลาพี่โป้ปลาให้หมู ไปว่าอยู่ตัวนี้
อ๋อมันตายมันตาย
ตายตัวตายก็มี
กบก็มี
ตัวนี้ตาย โอ้โหปลาดุกฉัน
ทุกแล้วปลา
ทุก
ปีก็เลยปีนี้พอเด้อ สบายดีสวัสดีพี่น้องทุกคนที่ตามแล้วก็รับชมพี่น้องว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศนำวันนี้มาพัดกับหากับพักผ่อนพี่แล้วพี่น้อง พาเดี๋ยวมาหาหาอยู่หากินคือเก่าพี่น้อง วันนี้วิดีโอวิธีเก่าได้หากินวิธีใหม่พี่น้อง วันนี้ มากับทีมงานเก่าละ สาวขันสาวหาแล้วก็มีบะก้อนไอ้ข้องแล้วก็มี มาทน มีลุงพรมสามาสอนนะพี่น้อง มาวันนี้ก็เอาจักมานำ มาหาดูปลานะพี่น้องเพราะว่าวิธีเก่าเนี่ยวิได้ ชะน้ำมือพี่น้อง กับ น้ำก็ถือว่ายังหลายเติมทีมงานเฮาอะ ได้สามชั่วโมงแล้วพี่น้อง ทีมงานเราลุยไปสามชั่วโมงแล้วยังมีแห้งอยู่หนังอะ มองนี่มีลุ้นอยู่ทุกคน ตรงนี้น่าจะโอ้พอมีอยู่ได้เพราะว่าทีมงานเราเห็นอยู่ก่อนเราจะลงมือครับ ผ่านไปสามชั่วโมงละแห้งหมดละ ดูปลาคอข้าวต้มนะยุบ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 อยู่ ดำดำนี่ <laughs> ตายโตเลยเนาะ เรื่องอะไรจ้ะ ดูปลาคอข้าวต้มเอาไปปล่อยก่อนทุกคน น้ำมันจะหมดละ
สองสามโอเค
ชี้ได้หลายปะ
ไปได้หลายละ
ปล่อยปล่อย
ปล่อยปล่อยน้อง
โอ้เครื่องคู่อูได้
ป้านี่นะเป็นพันๆตัว
น้ำทั้งมืดประมาณนี้ ก็ใช่มีบ่
มือห่างๆประมาณนี้
ตัวใหญ่บ่
แล้วไปปลาตัวนี้ไปคนละ
ลงทุนสามเมตร
จะมาหาอีกโอ้ยว่าจับได้เลยแพ้มัน จะตัวใหญ่ละ เยอะ
อะไรแล้ว เป๊ะเลยอ่ะ
โยมันเห็นป่า
เม็ดแทบ
แหนบแล้ว
ก็ขึ้นแม่แล้วก็ยัง ได้อยู่
เลย เลย
ไปเจอแล้วเนาะ
มาพี่
เจอก็
เอารับ ถ้าน้ำแห้งมันก็เริ่มเอา จับจับมาดูถ้าน้ำแห้งก่อน
น้ำมี มีทุกข์ยะ โอ้ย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 
เอาเธอหินแล้ว
เข้าในนี้แล้วเข้าในนี้แล้ว
โอ
แม่แม่แม่
้ ปลาดุกง่าย
มีเยอะมีเยอะเชื่อซามีเยอะเชื่อยะ
ระวังด้วยมึง
เอาคู่มาคู่มา
หนึ่ง
มี
อืมได้ป่ะได้ป่ะ ตัวนี้ก็มีมีแม่นตัวนี้
มีเมียน
เออมีแม่นตัวนี้ตัวค่อยจับเลยไงตัวนี้
ตัวมีมีตัวนึงอี อีตัวนึงอีตัวนึง ยังตัวนึงตัวใหญ่อีตัวนึง
เออเพราะธรรมดา
พอไหม ช่วยช่วยช่วยจับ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 
นี่
สวัสดี
เอา
อู้ลมบ่ลมบ่ เรียบร้อยแล้ว อีได้สามตัวแล้วสามตัวแล้วพี่น้องสามตัวแล้ว ยังตัวนึงยังตัวนึงยังปลาดุกตัวใหญ่ตัวนึงแล้วก็ปลาพอกระต้มกลางตัวนึง
มันก็
ของแท้ ปลาไปทำกันสองโลสามโลมึง
นี
สอง่ตัว
บีลมอ่ะจ้ะบีลมลมบ่
มือค่อยอ่อนไม่ได้เลย
มันนีบมันนีบเด้อ
เดียวสำคัญมือค่อยอ่อนไม่ได้ ค่อยค่อยค่อยเพราะนั้นจะเบิ่งมัน
มันนีบ
เลย
เจ็บแต่มัน
เพื่อบอกค่อยมือยัดเขาเนี่ย
คอยนี่
ไอ้บอกไปอยู่ในเปล่า
คอยคนตัวกิน
ผัดจะจับเพื่อได้เด้อค่อยมือออกเด้อ
ก้อนหางนะ
มือค่อยนั่นเนาะ
ช่วยได้บ่ได้บ่
อู้
บีลม
เดี๋ยวเฮา
มาดู
เดี๋ยวเฮา
เออ
เรียบร้อย
ลมแล้ว
เอาไร
อืม ได้แล้วพี่น้องเลย
เฮ้ยไปไปไป
แกงผัก
ยังตัวนึงนะยังปลาดุกไรปลาดุกยังแปลงเลยนะ
ปลาดุก
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ปลาดุกอี
บ่
อะไรล่ะ
เห็นบ่
ใบบ่พัดรูดมือบ่
เฮ้ย
โอ้ใหญ่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
นี่กันใหญ่อยู่
ปลาดุกบ่ปลาดุกบ่
ได้แล้วทางนี้กะ
ปลาดิ
ปลาเพอ
ปลาพี่เลอะนี่
ปลาหินอันนั้นนะ
ปลาดุกตัวพัด
ปลาดุกละปลาดุกเฮานี่งอแล้วบ่
เอ็นโนเลอร์จ้า
ชิเลอร์
นี่ปลาดุกกะเลีย
ปลาดุกอะไรล่ะ ปลาดุก
ไม่ใช่
จับเจ้าปลาดุก
สู้สเต็ปดู
หยิกโหมัน
โมโหอยู่แล้วนี่โหอยู่แล้วนี่
เน้นโหมันเน้นโหมัน
ได้บ่
ว้าย
ปลาดุกอะไร
เอาขึ้นทั้งแยงเลยเท้า
มันแยงนะกำมันแยงนั่นขึ้น
ปลาดุกใหญ่
ปลาดุกตัวนั้นนั่นนะจ๊ะโอ้ยคุณจ้าก็เป็นปลาดุกพี่จับซ้ำนี่นะ
โอ้โซตึง อย่างตึงครับจา
ใครนะใครใครใคร
ใครใครใคร
มาชุบ
<laughs> ติดเกม
จับ
โอ้ตรงนั้น ปลาคอข้าวต้มตัวใหญ่มีปลาดุก
ระวังมาชามือ
สองคนนี้ประมาณกันโดมันต้องขึ้นมาคือเก่าเลยเนาะ
มันปักเลย
ยันนะ
ไปเลย
เรียบร้อย
อันเม็ด
หันแน่หันแน่
อยู่พุ่นโลด
ใหญ่บ่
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 ตัวนี้เลยหางนี้กันหางนี้กัน หางนี้กัน
โอ้อยู่ตามแคมนี่เนาะ
ต้องต้องหาซาลำได้บ่ดูเลยชนเลย
ใหญ่เติบ
อันนี้พวกคุณคุณคือปลาจับมันแห้งมันเรียก คือหางมันนี่
มวยทาได้ของไง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เบียร์ให้ยันปลาดุกได้เลย
มาเก็บ
ได้อยู่ได้อยู่
ใหญ่เติบเติมเติม
ใหญ่เติบได้ปะ
นี่
นี่ เยี่ยมแม่นกันน่าโลด
หัวคอเหยียบได้อยู่เยี่ยวแยงซ้
ไปปลาไปเบิดปลาไปเบิดเอาไป
ไป พอถอดตีนเอานุ่ง
ไปจะตีนมาพี่
ตัดตีนตัดตีน
โอ้ย
ไปเลย
ฮะ
เชื่อ ง่ายบ่ ง่ายบ่ ง่ายบ่
ำปลาเย็นตัวใหญ่นะคะมันไม่ได้
เห็นบ่ ใหญ่เด้
โอ้ลุงผมยุบเอาโลด
เหยียบแบบบังเอิญ
อุ้ยเขาเหยียบแบบเต็มเต็มตีน
ดีแต่ถือเกิบดีฮันเยอะ ตีนมุนพี่น้องเอ้ย
อ๋อปลาน้อยพี่น้องเอ้ย
อ๋อหลายขนาดพี่น้อง
ขาว
ลูกปลาโคก็มี
ปลาจีดปลาอีดปลาไปเลยโป้ปลาให้หมู
โอ้ยอย่าซา
น้ำอ้อเดี๋ยวทับแข็ง
โอ้ย
ช่วงคาด
ไม่ใช่มั้ง
โอ้ยขาดแต่ว่าถึงเอ้ย
หลายคน
ต้องหลายคน
จับไปนะ
ย่อหินพี่น้อง
ยกเขาเห็นไหนเห็นเจ้านี่บ่ได้ต้องเป็นหลังตรงๆหลังแข็งๆไว้ ฉันเอวตุก
เอาแล้วพี่น้อง
ได้เลย
มันย่อหินย่อหินบาด
เอา
นะหนึ่งสอง
โอ้
จะพาไงหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เอาปลา มันขนาด
เจ็ดก่อน
ครับ สงสัยล่ะ
ปลาดุก
คลิปคลิปนี้
โอ้ได้บ่ได้บ่ โอ้จะมาอะไรเก็บไหม อุ้ยอุ้ย
มันได้
ได้อยู่ได้อยู่
ปลาดุกสองสามโตก็ได้ออก
เก็บเก็บจะหาเก็บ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 มับเก็บมับรถ
ปลาซิวกับตัวใหญ่ใช่ไหมเนาะ
ดึงดึงตึงๆเนาะ
งานปลาดุกเด้มันเฮาว่าปลาดุก
ชมการรอคอย
สงการเราคอยอยู่เนาะตัวใหญ่ก็ได้หลายเติบแซ่บๆป่ะแต่ว่าบริมลอยสาวพันเอ้ยบ้อนค่อยล้มล้มสองเจอ
ว้าเนาะ
ก็มันหินนะ ดิมเลิศไปซื้อดิมได้ลุง
ปลาดุกตัวใหญ่ไหมตัวลูกผมเอาแล้วมีแม่นบ่ ตัวแต่ทุกโหนี่ค่ะ
ผู้ม้วนขนาดพี่น้องเก็บกับพี่ชนเนี่ย หัวอยู่
ใหญ่ใหญ่ลี
หากันได้มาเก็บปลาน้อยเดี๋ยวนี้ล่ะ งมปลาใหญ่อยู่หมดเลยเนาะสุพรรณ
ควัดควัดควัดเอา
สองสามตัว แก่อีบอยยังไงพ่อ
แก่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 มาละ
แก้กันหมดละ
ตายตาย
ตายตัวตายก็มี
กบก็มีตัว
ตัวนี้ตาย โอ้โหปลาดุกฉัน
ไปเยี่ยมไปเยี่ยม
นี่ใจเย็น
เยี่ยมมาก
ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่ได้
ยังตัวนึงวะ
ตัวนี้คือตายตัวนี้
หมดแล้วหมดแล้วนะไปนะตายแล้วตัวเดียวเราไปตายแล้วปลาก็ต้อง
ยัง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  ยังเลย นี่
ไปว่าอยู่ตัวยืนแล้ว
นี่ตัวนี้ตัวนี้เนี่ยตัวนี้
เงี้ยงยังเด้อตัวนั้นเด้อเงี้ยงยังเด้อ
เหยียบนั่น
ตอน
ตัวนี้นะเงี้ยหมดแล้วได้ตัวนี้บ่มี
นี้เง
ตัวเลิศสารสาวยัดเธอยันมีหางเงี้ยงสารสาว
บ่โทษเห็นบ่กบไปนะบ่โทษนะ
เจ้าหา
เอายัดตัวนี้ไปด้วยเย็นนี่
อ๋อตัวนี้นะตัวท็อปครับพี่น้อง ฟังสองโลละสองโลป่ายได้ไหมเนี่ย
ผลงานถือว่าคุ้มเนาะ
ประมาณโอ้สองโลกว่าไปแล้วนี่
ได้ปลาหลาย
เรียบร้อย
ปลาใหญ่เฮากะ
จากทีมงานเรานี่ตัวนี้ ปีงหมูหรือต้มไปแล้ว
ตัวใหญ่ที่ขังเล่นกินเสาดอก
อืม
ขังไว้เนาะลมอยู่นะเอ็ดเริ่มมาจังมีตาย
มีตาย
มีตาย
ตายคันเอาแช่น้ำนะ
มันแบบปลาคอยนะมันแห้งอยู่แล้ว
เอ้า ตัวเลือดตายตัวนี้ตายติ
ยัง
ยังยังคือตัว
ยังไม่ตายจักตัว
ใจ
มีตายตัว
มีรอดอันนี้นะ
เป็นตัวนี้ใช่คือเลือดออกบ่ยามัน
จะสาหยุ่มมัน
จุ่มน้ำ
เชื่อบ่ปลาเนี่ยกูจับได้เบิด
จุ่มน้ำมันก็ไปเลยนะ
เชื่อค่ะฉันเห็น
มันแล้วเฮายังไปล้างเด้เฮายังไปแช่น้ำอีก ปลานี้เด้ ตายแล้ววันนี้ ตายแล้วตัวนี้
นี่พี่น้องปลาเขากัดตัวเลือดที่มัน มีตายตัวตัวเยอะก็เอาไว้แช่ไว้ก่อน เอาให้กินแต่ปลานั่นละ แยกเดียวได้ปลาดุกกับปลาเย็นนะเชื่อทั้งพวก ส่วนปลา ส่วนปลาคอใหญ่กับตัวเดียวนั่นก็เชื่อตัวนี้พี่น้องโอ้วังสองโลกว่า
นี่คือวีเฮาวะ
นี่ ปลาน้อย ปลาน้อยกับปลานั่นเนาะให้เราสากินนี่ เชฟ ปิ้งบ่ ว่าตอนนี้เก้าโมงกว่าแล้วได้ทุกคน มีแต่เฮ็ดกินปลาตอนนี้ละพี่น้อง ติดตามเบิ่งว่าทีมงานเราเฮ็ดได้เลยเดี๋ยวนึ่งข้าวสุกก่อน ปลาน้อยนี่อ้อมไปเลยเด้อเด้อมกลาม
ปิ้งมันได้บ่
เนาะ ปลาน้อยมันน้อยอันนี้นะ
บ่ทนเทาะแล้วก็ล้าง
เทาะเนาะ
ช้ำขี้เล็บตัวน้อย
ปลาใหญ่ไว้กินมื้อเช้ากิน
เทาะน้ำที่นี่ไปเลย
มื้อแลงนี่
เทาะน้ำเชื่อก็ได้
ปิ้งเอาบ่ไปเลยนะ
ปิ้งเอา ได้มันง่ายได้มันดึกได้
หลายปิ้งก็ได้เนาะคันปิ้ง
ได้หลายปิ้ง
ปลาซิวทั้งหมด
กองมีตังเลย
เปิดไม่เจ้าลืมเลย
มันหักไปไปได้ปิ้งเลย มีชุกซ้ำ เราจะหาปิ้งมาเลยทุกคน
เอาไกลๆไผ่หน่อยๆนึง
ยังกินมันนี่ก็มีแต่นั่นเดียวไว้ละ
ไม่ต้องเสื้อผ้าอีกเลยนะ
ปิ้งป่า
ไอ้มันมีปิ้งนะมัน
เอาปิ้งเย็นปิ้งเย็นเนี่ยปิ้ง
แห้งอากาศไอ้นั่น
เราจะปิ้งดี ไปปิ้งค่อยหลายเลยทุกคนเลยตัดมาเช้าก็ปิ้ง
ตัดตัดเฟอร์พี่น้อง
เพิ่มมืออื่นมือฮือ
ตัดเพื่อ
มันจังบ่ได้ไปตัดหลายเธอเด้
ตัดเพื่อ อะไร
ได้ประมาณห้าหกปิ้งพี่น้องปลาเฮากะ
แล้วแห้งแล้ว มันแห้งกว่าแล้วก็ ดีกรีมันหลาย
โอ้ปลาน้อยนี่เฮ็ดเนเลยจ้ะตาแห้งบ่
แม่นเฮ็ดปลากระเต่าวิน
ปลากระเต่า
เอากลับบ้าน
วิทยาคาร
ปลากระเต่าปลาแห้งอะมั้ง
มีของฝากได้
โอ้หลายปิงอยู่ด้วยนี่จะปิงละ
สี่ห้า
สี่ห้าห้าปิง
หกปิง
ประมาณนี้ละ
เจ็ดประมาณเจ็ดปิ้งนี่ละ
ปิงกินหมดเลยเนี่ยเลยแล้ว
ปิ้งกิน ไปว่าเสือทีมงานเท่านั้นอิ่มแล้วเนาะ
ยังก็ท่านได้กินสองข้ามนึง
หมดเก้าหมดเก้าเครื่องติ๊บแล้ว
กินเมื่อแต่เข้า
หน้าบูดคืออยู่เลยคือจะว้าวเลยนะโอ้โอ้
ปิ้งดีเด้อจ้าเด้อ
มีคน จะก่อก่อนไข่เราก็ได้ก่อเลยพอดีได้ที่เลย หัด คนเก่ง หมดตึ๊บนะคะ
ยับ ยับลงไปทางเตอร์นะฮะ
มื้อนี้เขาเขากินแต่ปลาน้อยมื้อนี้ได้ ปลาใหญ่เขากิน
ยูมา
ชุกมาชุกมา
ชุกมา
ชุกไปปิ้งนั่น
ไม่ปิ้งมา
โอเค
ผู้ปิ้งกับมีผู้ชอทั้งห้า
มีโค้ดพอไม่ได้
มีโค้ด
จุดจุด เอาเลย มีพ่อเดียวซ้
ปลาน้อยเนาะมื้อนี้เนาะฮะเนาะ
ำ
ปลาใหญ่ไปเขากินมื้อ
ปลาใหญ่น่ะจุก่อน เฮ็ดเมนูเลยเป็นขั้นเลยซ้ำมันทันแต่ปิ้งนี่เฮาก็เลยปิ้งอันนี้
เอ อปลาน้องพี่ก็ได้ตัวนี้แล้วตัวเลือสุกกันยับยังยับตัวนี้เฮาเป็น
ปลาใหญ่
คอยกินตัวเดียวนี่พอแล้วคอยเขาก็ต้มนี่
โอ้โหน้ำเดียวแล้วบ่หอยเอ้ย
มีแต่มานปิ้งปลา
ปลาปิ้งอย่างดี
ปลา เบิดปีดีแต่ไปกิน
ดีได้กินปลาอย่างฉลาดฉลาดคือปลา
หรอ
สุกแล้วปลา
โถ
สุกแล้ว
ปิ้งไปเลยไปปิ้งนี่พอเด้อ
เดี๋ยวตัวนี้ได้ค่อยได้พอพอ
มีชุกของเจ้านะ
สุก
ชุกแล้วชุกแล้ว
รับเลย
ท้องมันร้องบอกว่าหิวข้าว
เอามากินทำไมเอามากินทำไม
ลืมซื้อไม้อันนั้นไม้หั่นมัน มันก็เลยแบบ
มันปิ้นอยู่ไปสุกแล้วปะไปกินไปกินไปกิน
สุกแล้ว
นะคนมาแย่งตา
ปิ้งก็เรียบร้อยนี่เราขันไปกินหลายเธอแล้วยังมีอิ่มอยู่มันคอยจะอิ่มแล้วฮะ
ไปกินเขียดตัวเดียวยังบอกว่าเออคอยนะ ทันมูยเชียวปิ้งปลามากับพี่ทันเขา
คนมาใส่
พดเด้อกะ
คนมาปู
เป็นกว่า
ปันทุนปันทุน
มาปูอันนั้นน่ะ
เผากินเผานอนได้มื้อนี้ได้
คะแนนกินก็ทำนี่
เราตื่นแต่เช้า
คนปั้นทุนกะปั้น
ไปได้เบียร์กินเด้อ
เย้
ไม่ได้กินทุกคน
ได้กินก่อนกับสาวสองคนเพื่อจับประคอไม่ได้ไม่ได้กิน
เอาจับได้แต่ปลาคอปลาดุก
เขาจับได้คือเดียว
จับได้เด้อคอยเด้อปลาดุก
จับได้แต่มันไม่ได้ได้จับอยู่แต่มันไม่ได้
ค่อยกระจับเด้อปลาใหญ่นะหางมัน
คอยกระจับเด้อโหมันจับได้
อันนี้ไม่เกี่ยวกับปลาคอ
น้ำเดียวน้ำเดียวน้ำเดียว
ปลาคอยังไม่ได้กิน
นอบุเกียวเด้อ
มันก็ชมพู่ดำหน้าบ่ได้เกี่ยวเข้าเลย
อืม
โอ้ยได้อะ
มีแก้ววะนะ
มีมีแจ่วเก้ามันก็ได้
เจ้าเก่ามีมีได้เช็ดมีเจียว
จับนี่เจ้าเดี๋ยวคอยจะจับนี่นะ
มองเข้าพวกมันเหรอ
มาพี่น้องกินแบบง่ายๆแก้วไปตับ
เลยชาวบ้านนกว้าวว้าวมานะบ่ได้
อืม
เจ้าอยู่สูงมันเลย
คือโอ้ท้องอยู่ในทับมันนี่กินนี่ในมินิบ่
รู้ละ
แก้วมาได้ได้
เลิกเรา
<laughs>